ทางนี้นะครับเจียนอยากให้ทุกคนลองชิมดูมันเป็นทางที่มันดึงย่อขยุยแบบว่าหายใจโปร่งโล่งมากนะครับ เจียนให้ชื่อทางว่าเป็นตรอกคอรสอนนะครับ ก็ดูจากวิธีการก็คือการเยื้องย่างแบบ หนูคลองเตยนะครับในสมัยอดีตนะครับแล้วก็เข่าเกือบแตะพื้น ปลายเท้าจิกนะครับปลายเท้าหลังจิกนะครับแล้วยันนะฮะปลายเท้าหลังจิกเห็นไหมครับหัวเข่าเกือบแตะพื้น เนี่ยครับ เนี่ยหัวเข่าเกือบแตะพื้น ปลายเท้าจิกนะครับ นี่จิกปลายเท้าแล้วก็ยันขึ้นไป แล้วก็มาทำอันนี้ก็คือ static ff50 นะครับ static ff50 เมื่อกี้ก็เป็น dynamic ก็ได้ตรอกคอรสอน dynamic นะครับ นี่ dynamic นะครับอันนี้ static นะครับ ff50 แล้วก็ไม่ต้องลงแป้งแบบเจียนนะครับเพราะว่ากันลื่นนะครับเสร็จแล้วมาควงเช็ค ซ้ายขวาว่ามันเท่ากันไหมข้างเจียนขวาเนี่ยครับ จะไม่ค่อยสบายเนี่ยคือข้างขวานี่ข้างซ้ายครับ มันก็จะรู้ทันทีเลยว่าขวาเราไม่สมดุลแล้ว เราก็เช็ค บิดจนสุดเหมือนบิดผ้าเลยครับเอาแขนเราเป็นผ้าแล้วก็ดึง ดึงนะฮะช่วงที่เจ็บที่สุดนะครับดึง เข้าหา นะครับดึงเข้าหาแขนขวาเห็นไหมฮะใช้แขนขวาดึงเข้าไปหาขวาแล้วเราก็ซ้ายขึ้นลงขึ้นลงสลับข้างครับ ดึงเข้าหาซ้ายเห็นไหมฮะดึงเข้าหาซ้ายช้อนใจๆแล้วก็แล้เลยนะครับ อันนี้เอามาจากลุงงอชนะครับแล้วก็โยกขึ้นโยกลงนะครับนี่ดึงไป ดึงไปคอรสอนอะไรก็ว่ากันมานะครับสำหรับ ตัวหนาพวกตัวหนาหรือตัวบางจะลองทำดูก็แล้วแต่นะครับ โยกเสร็จปุ๊บเราก็มาเต่าคลานเนี่ยดูอันนี้เจียนจะราบหน่อยธรรมดาเนี่ยมันจะโก่งดากเลยใช่ไหมอันนี้ไม่โก่งดากแล้วก็บิด ดัดจริตนิดนึงนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นไหมฮะ เอาให้มันเกือบหน้าราบที่สุดเห็นไหมฮะ กลับมา หน้าราบที่สุดไม่ต้องแลบลิ้นนะครับนี่ไปเรื่อยๆช้าไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเลย เหนือนเมื่อล้าแล้วลุกขึ้นมานั่งนะฮะ 100% 60 ค่อยเป็นดูชต่อนะครับ นี่เจียนก็ไม่ได้มาทำดูชเจียนทำไอตัวเจียนชอบตัว FF Static มากกว่านะครับ นี่แล้วก็มาบิด ทำไปเรื่อยๆครับบิดขยำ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 ดึงดึงดึง ใต้ราวนมนะครับใต้รักแร้ติดกับราวนมดึงให้เจ็บเลยนะครับเอาให้เจ็บนะเจอเจ็บสะกิดเจ็บจึ๊กแล้วปล่อยนะครับ ทุกครั้งเวลาที่เราทำหาความไม่สบายตัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในแต่ ละมุมที่เราจะสามารถสรรหาได้ ทั้งตัวนะครับสามารถหาได้ทั้งตัวเลยแล้วแต่เราว่าเราจะหาเจอจุดไหนที่มันไม่สบายตัวนะครับนี่ บิดไปเรื่อยๆบิดไปเรื่อยๆสุดท้าย เดี๋ยวเตียนจะมาตบที่ ลงน้ำพาวเดอร์นะครับ น้ำพาวเดอร์เดี๋ยวน้ำพาวเดอร์ นี่ บิดเสร็จปุ๊บ <laughs> น้ำพาวเดอร์ครับ <laughs> สะแยะ หนึ่งทีครับ เพื่อน้องๆหนูๆนะครับ เด็กดูอยู่จะได้ ติดจุยติดใจซะบ้าง ฝากไว้เกิดความรู้สึก